ร้านค้าต้นแบบนี้อย่างเช่นการไม่มีป้ายโฆษณาแอลกอฮอล์ หรือว่าในเรื่องของการลดโปรโมชั่นต่างๆใช่ไหมคะพี่ว่าอันเนี้ยพี่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่ามันจะช่วยเป็นการทำให้การเข้าถึงเนี่ยยากขึ้นหรือการจูงใจในการที่จะดื่มเนี่ยลดลงถ้าเกิดว่าลดตรงนี้ได้เนี่ยค่ะมันก็จะทำให้การอยากดื่มลดลงไปมันก็ส่งผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของปัญหาสังคมไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมการทะเลาะวิวาทหรือว่าในเรื่องของการเจ็บป่วยอุบัติเหตุต่างๆนะคะ
จังหวัดปัตตานีมีอัตราการดื่มสุราต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของประเทศ ต่ำที่สุดของภาคใต้และของประเทศ เนื่องด้วยส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม ของมึนเมาถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามหรือฮารอม อย่างไรก็ตามด้วยนโยบายจังหวัดปลอดภัย ด้วยนโยบายแอลกอฮอล์หรือ SAFER Province เฝ้าระวังนักดื่มหน้าใหม่ในกลุ่มเด็กและเยาวชน
ระดับประเทศการการแก้ปัญหาพวกนี้ก็คือหนึ่งคือลดลดลด demand ควบคุมการโฆษณาการส่งเสริมทำให้มันราคาแพงเช่นเพิ่มภาษีนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าคนติด แอลกอฮอล์เราก็พานำมารักษารวมถึงการที่สร้างค่านิยมว่าการดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะไม่ใช่เป็นเรื่องเท่นะอันนั้นคือภาพโดยภาพรวมตั้งกลไกโดยตั้งคณะกรรมการในระดับจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดมาขับเคลื่อนนะครับโดยท่านเป็นประธานดึงภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการ ในการขับเคลื่อนให้จังหวัดปลอดภัยด้วย ลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ มาตรการที่สองคือบังคับ ทางกฎหมายมีด่านตรวจแอลกอฮอล์ในช่วงบางเทศกาล เราใช้มาตรการทางกฎหมายในการที่ไปสำรวจหรือไปตรวจร้านค้าต่างๆว่าเขามีการส่งเสริมสุราไหมมีป้ายดื่มแอลกอฮอล์ไหมมาตรการที่สามคือเราป้องกันนักดื่มหน้าใหม่นะครับเช่นการไม่ให้ร้านค้าหรือร้านขายสุราเนี่ยมีอยู่ในพื้นที่โรงเรียน ซึ่งเป็นสถานศึกษา การที่จะให้ชุมชนช่วยกันบำบัดนำผู้ป่วยที่ติดแอลกอฮอล์มากๆมาบำบัดที่ที่โรงพยาบาลกลุ่มพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมของตัวเองนะครับรวมถึงการที่ให้ชุมชนมีมาตรการปลอดเครื่องดื่มเช่นงานเทศกาล
การจะขับเคลื่อนแผนงานให้สำเร็จได้นั้นต้องอาศัยกลไกในการทำงานและเครือข่ายประชาคมในการช่วยหนุนเสริมทำให้แผนงานสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นที่เครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดปัตตานีได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
เราไม่ได้ขับเคลื่อนเฉพาะประชาคมงดเหล้าแต่เรามีภาคีภาคส่วนทุกส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ลงพื้นที่เราก็มีแผนในลงพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับจังหวัดว่าเราลงตรวจแล้วก็เตือนแล้วก็ให้ความรู้เริ่มที่จะทำให้เขาเข้าใจในเรื่องของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อช่วยการขับเคลื่อนนโยบายร้านค้าต้นแบบ ภายใต้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของจังหวัดปัตตานี โดยการออกไปให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการ ถึงผลเสียของการติดป้ายโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อให้ผู้ประกอบการหันมาสนใจ ใส่ใจต่อผลเสียและผลกระทบที่จะเกิดขึ้น โดยมีผู้ประกอบการร้านค้าหลายรายให้ความสนใจกับนโยบายนี้
ช่วยได้แหละ ส่วนมากคนทำงานนั่นแหละเรียนนักศึกษาไม่มี
รู้สึกดีครับพี่ที่พี่มาคอยย้ำเตือนว่าเราสามารถจำหน่ายได้เวลาไหนแล้วก็ก็เป็นแนวคิดที่ดีครับพี่ไม่ถ้าทุกคนดื่มอย่างรับผิดชอบปัญหาก็ไม่เกิดแล้วครับ
การส่งเสริมให้เกิดร้านค้าต้นแบบที่ปลอดจากป้ายโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการขายตามเวลาที่กำหนด และไม่จัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับร้านค้าอื่นๆได้ปฏิบัติตาม มองเห็นถึงความสำคัญของปัญหา และปัญหาสุขภาพชีวิต โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน ได้ปฏิบัติตามแนวนโยบายนี้